บ้านหลังนี้อาจเป็นบ้านที่ใครหลายคนมองข้าม แต่วันนี้มันคือแปลงที่ศักยภาพสูง เพราะที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ห่างจากบ้านระดับ 400 ล้าน อย่างโครงการซันเลของ SC Asset ที่เพิ่งเปิดตัวไปแค่ 3 นาทีเท่านั้น และตอนนี้เจ้าของเพิ่งปรับราคาลงทันทีจากเดิม 79 ล้าน เหลือเพียง 60 ล้านบาทเท่านั้น ที่ดินแปลงใหญ่พร้อมบ้านอยู่อาศัยทำเลทองแบบนี้ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับ ที่นี่ตั้งอยู่ในซอยกรุงเทพนนท์ 44 ใกล้ทางด่วนประชาชื่นเพียงแค่ 5 นาที ใกล้ MRT วงสว่าง Big C และรายล้อมด้วยบ้านหรูระดับ 400 ล้าน ทำเลนี้มีศักยภาพในการเติบโตสูง และด้วยขนาดที่ดินที่ใหญ่แบบนี้ คุณสามารถออกแบบบ้านในสไตล์ของคุณเอง หรือออกแบบธุรกิจในแบบที่คุณต้องการได้เลยครับ ปัจจุบันบนที่ดินแปลงนี้มีสิ่งปลูกสร้างที่หลากหลาย ทั้งบ้านหนึ่งหลัง ออฟฟิศ ห้องแม่บ้าน และบ้านน็อกดาวน์อีก2หลัง แต่จุดแข็งของแปลงนี้ไม่ใช่ตัวบ้าน แต่อยู่ที่ขนาดของที่ดิน และความยืดหยุ่นในการต่อยอดครับ ตอนนี้เจ้าของเปิดขายทั้งแบบรวมและแบบแยกครับ ใครสนใจที่ดิน 98 ตารางวา เหมาะสำหรับสร้างบ้าน ที่ดินแปลงนี้ขายแค่ 9,800,000 บาทเท่านั้นครับ ส่วนใครสนใจจะทำเป็นในแนวเชิงพาณิชย์ ก็สามารถมองที่ดินแปลงใหญ่ พื้นที่ 307 ตารางวา มีสิ่งปลูกสร้าง แปลงนี้ขาย 50.2 ล้านบาทเท่านั้นครับ แต่ถ้าใครอยากที่จะรวมแปลงซื้อทั้งหมด ที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่ 405 ตารางวา ขายเพียง 60 ล้านบาทเท่านั้นครับ ไม่ใช่ทุกแปลงจะตอบโจทย์ทุกคน แต่ถ้าคุณกำลังมองหาที่ดินขนาดใหญ่ ในทำเลศักยภาพสูง เดินทางสะดวก และต้องการต่อยอด ผมคิดว่าคุณควรมาดูแปลงนี้ด้วยตัวเองครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้ด้วยตาของตัวเอง สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจ D Grand House ได้เลยครับ ผมเดียจะพาทุกท่านมาดูเองครับ